ดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ ปัจจัยที่ส่งผลต่อหนี้ครัวเรือน เริ่มจากหนี้ครัวเรือนหมายถึง เงินให้กู้ยืมที่สถาบันการเงินให้แก่บุคคลธรรมดาที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศ เพื่อจับจ่ายใช้สอยหรือประกอบธุรกิจ ถ้าหนี้ครัวเรือนอยู่ในระดับที่เหมาะสมจะช่วยสนับสนุนการขยายตัวทางเศรษฐกิจ แต่ถ้าอยู่ในระดับที่ไม่สอดคล้องกับระดับรายได้ ก็อาจส่งผลกระทบต่อความสามารถในการชำระหนี้ของครัวเรือน จนเป็นปัญหาต่อสถาบันการเงิน เสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจได้
จากสถิติหนี้ครัวเรือนไทยไตรมาส สอง ปี ห้าหก ถึงไตรมาส สาม ปี หกสาม นะคะ จะเห็นว่าหนี้ครัวเรือนไทยเพิ่มมากขึ้นในทุกๆไตรมาสค่ะ จึงได้นำมาศึกษาต่อเพื่อวิเคราะห์ปัจจัยที่ส่งผลต่อหนี้ครัวเรือนและเสริมสร้างเสถียรภาพของเศรษฐกิจไทยให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ข้อมูลที่ใช้ในการศึกษานะคะ เป็นข้อมูลทุติยภูมิประเภทอนุกรมเวลา สามสิบ ไตรมาส ตั้งแต่ไตรมาส สอง ปี ห้าหก ถึงไตรมาส สาม ปี หกสาม ค่ะ โดยใช้ข้อมูลของประเทศไทยดังนี้นะคะ หนี้สินครัวเรือน การลงทุนรวมจากต่างประเทศ ปีที่เกิดวิกฤตการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า การใช้จ่ายเพื่อการอุปโภคโดยบัดเจ็ตบุคคล อัตราการว่างงาน อัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์กรณีต่ำสุด อัตราดอกเบี้ยนโยบาย อัตราดอกเบี้ยเงินฝากถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก การออมภาคครัวเรือน อัตราการเปลี่ยนแปลงการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ รายได้ประชาชาติที่แท้จริง และสินเชื่อจากสถาบันการเงินต่อรายได้ประชาชาติปรับฤดูกาลค่ะ สมมติฐานการศึกษา เอช เอฟ ที ไอ การลงทุนรวมจากต่างประเทศในประเทศไทยสัมพันธ์กับจำนวนหนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยในทิศทางตรงกันข้ามค่ะ เมื่อมีการลงทุนรวมจากต่างประเทศในประเทศไทยเพิ่มขึ้น จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น ความจำเป็นในการกู้ก็จะลดลงค่ะ เอช ซี อาร์ ปีที่เกิดวิกฤตการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย สัมพันธ์กับจำนวนหนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยค่ะ เพราะเมื่อมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จะทำให้เศรษฐกิจซบเซา ประชาชนจึงมีความจำเป็นในการกู้เพิ่มมากขึ้นค่ะ เอช ไอ ซี อี เอส การใช้จ่ายเพื่อการอุปโภคบริโภคโดยบัดเจ็ตบุคคลของประเทศไทย สัมพันธ์กับจำนวนหนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยในทิศทางเดียวกันค่ะ เพราะเมื่อมีการใช้จ่ายในการอุปโภคบริโภคโดยบัดเจ็ตบุคคลมากขึ้น จะทำให้เงินที่ไว้ใช้จ่ายในส่วนอื่นๆลดลง จึงอาจทำให้ต้องกู้เงินมากขึ้นค่ะ ส่งผลให้หนี้ครัวเรือนในประเทศไทยสูงขึ้น เอช ยู อาร์ อัตราการว่างงานในประเทศไทย สัมพันธ์กับจำนวนหนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยในทิศทางเดียวกันค่ะ เพราะเมื่ออัตราการว่างงานมากขึ้น ประชาชนจะขาดรายได้จนต้องกู้ยืมเงินมาใช้ ส่งผลให้จำนวนหนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นค่ะ
เอช เอส ไอ อาร์ นะคะ คืออัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์กรณีต่ำสุดสัมพันธ์กับจำนวนหนี้สินภาคครัวเรือนในประเทศไทยในทิศทางตรงข้ามค่ะ เนื่องจากการเพิ่มของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากทำให้ประชาชนเนี่ยนำเงินมาฝากที่เพิ่มมากขึ้นทำให้ธนาคารลดการปล่อยสินเชื่อและลดการกู้ยืมลง ส่งผลทำให้จำนวนหนี้สินภาคครัวเรือนในประเทศลดลงค่ะ เอช พี เอ อาร์ คืออัตราดอกเบี้ยนโยบายของประเทศไทยสัมพันธ์กับจำนวนหนี้สินภาคครัวเรือนในทิศทางเดียวกัน เนื่องจากการปรับของอัตราดอกเบี้ย ของประเทศไทยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นในกรณีที่เกิดภาวะเงินเฟ้อสูงทำให้ภาคครัวเรือนได้รับผลกระทบรายได้ไม่เพียงพอจึงต้องทำการกู้ยืมเงินมากขึ้นค่ะ เอช ดับเบิลยู ดี อาร์ คืออัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำถ่วงน้ำหนักเฉลี่ยของประเทศไทยสัมพันธ์กับจำนวนหนี้สินของภาคครัวเรือนในทิศทางเดียวกัน เนื่องจากการปรับเพิ่มของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากทำให้ประชาชนนำเงินมาฝากมากขึ้นทำให้ธนาคารมีวงเงินในการปล่อยเงินกู้ที่เพิ่มมากขึ้น ส่งผลทำให้จำนวนหนี้สินภาคครัวเรือนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นค่ะ เอช เอส การออมภาคครัวเรือน สัมพันธ์กับจำนวนหนี้สินภาคครัวเรือนในทิศทางเดียวกันค่ะ เนื่องจากว่าการออมครัวเรือนที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยจะทำให้ธนาคารมีเงินในการปล่อยปล่อยกู้ที่เพิ่มมากขึ้นทำให้จำนวนหนี้สินภาคครัวเรือนเพิ่มสูงขึ้นค่ะ เอช เอ็ม ซี เอช เอ เอ็น จี อี คืออัตราการเปลี่ยนแปลงการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ สัมพันธ์กับจำนวนหนี้สินภายในประเทศ ในทิศทางเดียวกันค่ะ เนื่องจากเกิดการเปลี่ยนแปลงการนำเข้าที่เพิ่มมากขึ้นทำให้เงินในระบบเศรษฐกิจเนี่ยลดลง ส่งผลทำให้จำนวนหนี้สินภายในประเทศเนี่ยเพิ่มมากขึ้นค่ะ เอช อาร์ จี ดี พี คือรายได้ประชาชาติที่แท้จริงสัมพันธ์กับจำนวนหนี้สินภาคครัวเรือนในทิศทางเดียวกันค่ะ เนื่องจากประชากรในประเทศเนี่ยผลิตสินค้าที่เพิ่มมากขึ้นทำให้รายได้ประชาชาติที่แท้จริงเพิ่มสูงขึ้นจำนวนหนี้สินภาคครัวเรือนเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากเกิดการกู้ยืมเงินมาลงทุนในการผลิตที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ เอช แอล เอฟ เอฟ คือสินเชื่อจากสถาบันการเงินต่อรายได้ ประชาชาติปรับฤดูสัมพันธ์กับจำนวนหนี้สินภายในประเทศเนี่ยในทิศทางเดียวกันค่ะ เนื่องจากสินเชื่อจากสถาบันการเงินต่อรายได้ประชาชาติ เพิ่มสูงขึ้นหมายความว่ายังมีปริมาณความต้องการกู้ยืมมากกว่ารายได้ประชาชาติอยู่ส่งผลทำให้จำนวนหนี้สินภาคครัวเรือนสูงขึ้นค่ะ
ที่ได้จากการประมาณการสมการกำลังสองน้อยที่สุด ของปัจจัยที่ส่งผลต่อหนี้สินภาคครัวเรือน โดยใช้โปรแกรม EViews จาก Printout สามารถเขียนสมการแบบจำลองหนี้สินครัวเรือนได้ดังนี้ การทดสอบปัญหาตามหลัก ซี แอล อาร์ เอ็ม ประกอบด้วย หนึ่ง การทดสอบ Normality Test เป็นการทดสอบการกระจายตัวแบบปกติ จะใช้สถิติจากเวล่า สามารถทดสอบได้ สอง วิธีดังนี้ วิธีที่ หนึ่ง ขั้นตอนที่ หนึ่ง ตั้งสมมติฐานทดสอบ โดยกำหนดสมมติฐานหลักเป็น เอช ศูนย์ คือ Error Term มีการกระจายตัวแบบปกติ และสมมติฐานรองคือ เอช หนึ่ง คือ Error Term ไม่มีการกระจายตัวแบบปกติ ขั้นตอนที่ สอง กำหนดระดับนัยสำคัญที่ระดับนัยสำคัญเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ขั้นตอนที่ สาม ค่าสถิติที่ใช้คือจากเบล่า มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์แปดหก ขั้นตอนที่ สี่ บริเวณค่าวิกฤตเท่ากับ ห้าจุดเก้าเก้าหนึ่งห้า จากกราฟดังกล่าวสรุปได้ว่า ค่าที่ได้มีการตกบริเวณวิกฤต จึงปฏิเสธสมมติฐานรอง และยอมรับสมมติฐานหลัก
วิธีทดสอบแบบที่ สอง พิจารณาค่า probability หนึ่ง ตั้งสมมติฐาน เอช ศูนย์ เอช หนึ่ง เอช ศูนย์ มีการกระจายตัวแบบปกติ เอช หนึ่ง ไม่มีการกระจายตัวแบบปกติ กำหนดระดับนัยสำคัญอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่า probability เท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ดสามสามหนึ่งสี่ และสรุปผลว่าค่า probability เท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ดสามสามหนึ่งสี่ มากกว่าระดับนัยสำคัญอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า Error term มีการกระจายตัวแบบปกติอยู่ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ สอง การทดสอบปัญหา Multicollinearity เป็นการทดสอบปัญหาความสัมพันธ์เชิงเส้น ระหว่างตัวแปรอิสระ สามารถตรวจสอบได้โดยดูความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรอิสระทางด้านขวา โดยการสร้าง correlation matrix ตาราง correlation matrix จะเห็นความสัมพันธ์ระหว่าง I C E S กับ R G D P เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าห้าสี่สามแปดสอง S R I กับ W D R เท่ากับ ศูนย์จุดแปดเจ็ดเจ็ดสองห้าสอง P I R กับ W D R เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสองสองสี่สอง P I R กับ S เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดแปดแปดศูนย์สองสามสาม P I R กับ L F F เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดแปดศูนย์หกแปดสี่เก้า W D R กับ S เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดแปดสามหกเก้าศูนย์เจ็ด W D R กับ L F F เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดแปดสามห้าหนึ่งห้าสอง และ S I R กับ R G D P เท่ากับ ศูนย์จุดแปดหนึ่งแปดสองสองหนึ่ง ดังนั้นเกิดปัญหา Multicollinearity แต่ปัญหาดังกล่าวไม่ส่งส่งผลกระทบต่อแบบจำลองมากนัก แบบจำลองยังเป็น Bayes Linear Unbiased Estimator
สามนะคะ จะเป็นการทดสอบปัญหาค่าความแปรปรวนของค่าคลาดเคลื่อนไม่คงที่ทำแบบทดสอบได้ สอง วิธีดังนี้ แบบทดสอบที่ หนึ่งนะจะเป็นการพิจารณาค่า White Hetero Test การตั้งสมมติฐานการทดสอบ เอช ศูนย์ จะไม่มีค่าความแปรปรวน เอช หนึ่ง จะมีค่าความแปรปรวนการกำหนดระดับนัยสำคัญที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คำนวณ เอ็น อาร์ กำลังสองจะเท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้าห้าสี่สอง ซึ่งค่าน้อยกว่าบริเวณวิกฤตเท่ากับ สามสิบสองจุดหกเจ็ดหนึ่ง อยู่บริเวณ do not reject เอช ศูนย์ แบบทดสอบที่ สอง เป็นการพิจารณาค่า probability การตั้งสมมติฐานการทดสอบ เอช ศูนย์ จะไม่มีค่าความแปรปรวน เอช หนึ่ง จะมีค่าความแปรปรวน การกำหนดระดับนัยสำคัญที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่า probability ที่ได้จาก เอ็น อาร์ กำลังสอง คำนวณได้ค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ดเจ็ด ซึ่งมากกว่าระดับนัยสำคัญที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กราฟที่แสดงดังต่อไปนี้ การเกิดค่าของ u ยกกำลังสอง มาแสดงความสัมพันธ์กับตัวแปรอิสระในสมการ จะได้กราฟต่างๆ ดังต่อไปนี้ กราฟแสดงความสัมพันธ์ของค่าคลาดเคลื่อนที่พิจารณาที่ ยู หนึ่ง กับ ยู สอง สามารถพิจารณาจากกราฟได้โดย โดยเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไตรมาสที่ สอง จนถึง สามสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไตรมาสที่ สาม จะเห็นได้ว่าค่าที่ได้นั้นจะมีทั้งบวกและลบ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบที่ไม่แน่นอนค่ะ
การทดสอบปัญหา Autocorrelation เป็นการทดสอบปัญหาสหสัมพัทธ์ของค่าความคลาดเคลื่อน สามารถทดสอบได้หมด สาม วิธีค่ะ วิธีการทดสอบแบบที่ หนึ่ง นะคะ Durbin-Watson test ค่ะ ขั้นตอนในการสรุปนะคะ ค่าของ Durbin-Watson stat นะคะ เท่ากับ สองจุดสอง เจ็ดหนึ่งแปดแปดสาม ซึ่งตกในบริเวณที่ไม่สามารถหาข้อสรุปได้ ดังนั้นต้องใช้วิธี Breusch Godfrey Serial Correlation แอล เอ็ม Test ค่ะ วิธีการทดสอบแบบที่ สอง นะคะ Breusch Godfrey Serial Correlation แอล เอ็ม Test ค่ะ สรุปผลการทดลองค่ะ ค่า เอ็น อาร์ กำลังสองที่ได้จากการทดสอบนะคะ ที่คำนวณได้จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์สี่หนึ่งศูนย์เก้า ค่ะ มีค่าน้อยกว่าที่เปิดตารางได้ค่ะ ที่เท่ากับ ห้าจุดเก้าเก้าหนึ่งห้า ซึ่งอยู่ตกอยู่ในบริเวณ do not reject เอช ศูนย์ แสดงว่าไม่ได้เกิด auto correlation ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ
การทดสอบ significant นะครับหนึ่งนะครับการทดสอบ General F test นะครับก็คือการทดสอบตัวแปรอิสระที่เราสนใจนะครับก็คืออัตราดอกเบี้ยนโยบายของของประเทศไทยนะครับหรือว่า policy interest rate นะครับตัวย่อก็คือ พี ไอ อาร์ นะครับกำหนดให้นะครับแบบจำลองไม่มีข้อจำกัดนะครับหรือว่าแบบจำลองขนาดใหญ่นั่นเองนะครับซึ่ง HD bar นะครับเท่ากับ beta ศูนย์จนถึง beta สิบเอ็ด เลยนะครับซึ่งนำทั้งหมดนะครับไปใส่ในตาราง EViews นะครับและรันออกมานะครับจะได้มาเป็นตารางทางด้านขวามือของทางสไลด์เลยนะครับต่อมานะก็คือแบบจำลองที่มีข้อจำกัดหรือว่าแบบจำลองขนาดเล็กนั่นเองนะครับซึ่ง HD bar จะเป็น HD bar เดียวกับแบบจำลองขนาดใหญ่นะครับนำทั้งหมดนะครับไปใส่ในตาราง EViews นะครับและรันออกมานะครับจะได้มาเป็นตารางทางด้านขวามือของทางสไลด์เลยนะครับการทดสอบ General F test นะครับก็คือจะมี ห้า ขั้นตอนนะครับหนึ่งนะครับการตั้งสมมติฐานนะครับการกำหนดนัยสำคัญนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่า F ค่า F คำนวณที่ได้มานะครับเท่ากับ สามจุดเก้าหนึ่งนะครับและ F ตารางที่ได้มาเท่ากับ สี่จุดสี่หนึ่งนะครับซึ่งสรุปผลนะครับก็คือตกในจุด do not reject แค่ศูนย์นะครับแสดงว่าตัวแปร พี ไอ อาร์ นะครับไม่ควรอยู่ในแบบจำลองนั่นเองนะครับสองนะครับก็คือการทดสอบ Wald test นะครับซึ่งจะแบ่งเป็นสองแบบนะครับแบบแรกก็คือการพิจารณาจากค่า F stat นะครับซึ่งผ่านคำสั่ง Wald test นะครับจะมี ห้า ขั้นตอนนะครับการตั้งสมมติฐานนะครับการกำหนดนัยสำคัญนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่า F stat ที่ได้มานะครับเท่ากับ สามจุดเก้าหนึ่งนะครับและค่า F ตารางเท่ากับ สี่จุดสี่หนึ่งนะครับสรุปผลนะครับก็คือตกในตกในจุด do not reject แค่ศูนย์นะครับแสดงว่านะครับตัวแปร พี ไอ อาร์ นะครับไม่ควรอยู่ในแบบจำลองนั่นเองนะครับและการทดสอบแบบที่สองนะก็คือพิจารณาจากค่า probability นะครับซึ่งจะแบ่งเป็น สี่ ขั้นตอนนะครับหนึ่งนะครับคือการตั้งสมมติฐาน การกำหนดนัยสำคัญนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่า prob ที่ได้มานะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หกสาม นะครับส่วนผลนะครับก็คือค่า prob ที่ได้มานะครับเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หกสาม นะครับมากกว่าระดับนัยสำคัญนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แสดงว่านะครับตัวแปรอิสระ พี ไอ อาร์ นะครับไม่ควรอยู่ในแบบจำลองนะครับจากการทดสอบทั้งสองอย่างนะครับทั้ง General F test และ Wald test นะครับผลออกมาก็คือควรตัดตัวแปร พี ไอ อาร์ นะครับออกจากแบบจำลองนั่นเองนะครับ
สามนะคะ การทดสอบ individual significance นะคะ ตัวแปรที่ หนึ่ง คือตัวแปรการลงทุนรวมจากต่างประเทศในไทยนะคะ การตั้งสมมติฐานการทดสอบนะคะ เอช ศูนย์ คือ เบต้า หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ และ เอช หนึ่ง คือ เบต้า หนึ่ง ไม่เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ การกำหนดนัยสำคัญนะคะกำหนดนัยสำคัญที่ระดับอัลฟา ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ ค่าสถิติ t-stat นะคะ ที่ได้คือ ลบ สองจุด แปดเก้าศูนย์สี่หนึ่งห้า ค่ะ บริเวณวิกฤตคือบวกลบ สองจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ สรุปผลการทดสอบนะคะ จากกราฟนะคะ ค่า t-stat ที่ได้จะตกอยู่ในช่วง reject เอช ศูนย์ ค่ะ แสดงถึงการลงทุนรวมจากต่างประเทศในประเทศไทย สามารถอธิบายหนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยได้อย่างมีนัยสำคัญ ที่ระดับอัลฟา ศูนย์จุดศูนย์ห้า ในทิศทางตรงกันข้าม โดยเมื่อการลงทุนรวมจากต่างประเทศเพิ่มขึ้น หนึ่ง ล้านดอลลาร์ จะทำให้หนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยลดลง ยี่สิบเก้าจุดสามเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ด ล้านบาทค่ะ ตัวแปรที่สองนะคะ คือตัวแปรที่เกิดการวิกฤตการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในไทยนะคะ ตั้งการตั้งสมมติฐาน เอช ศูนย์ คือเบต้าสองเท่ากับศูนย์และ เอช หนึ่ง คือเบต้าสองไม่เท่ากับศูนย์ค่ะ กำหนดระยะสำคัญที่ระดับอัลฟา ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ ค่า t-stat ที่ได้นะคะ คือ สองจุดห้าสองศูนย์สาม ค่ะ บริเวณวิกฤตคือบวกลบ สองจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ จากการสรุปผลการทดสอบนะคะ ค่า t-stat ที่ได้จะตกอยู่ในช่วง reject เอช ศูนย์ ค่ะ แสดงถึงว่าปีที่เกิดการวิกฤตการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย สามารถอธิบายหนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โดยเมื่อตัวแปรอิสระจากการลงทุนรวมจากต่างประเทศในประเทศไทย การใช้จ่ายเพื่อการอุปโภคโดยปัจเจกของบุคคลในประเทศไทย อัตราการว่างงานในประเทศไทย อัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์กรณีต่ำสุดของประเทศไทย อัตราดอกเบี้ยนโยบายประเทศไทย อัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำถ่วงน้ำหนักของประเทศไทย การออมภาคครัวเรือนในประเทศไทย อัตราการเปลี่ยนแปลงการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศในประเทศไทย รายได้ประชาชาติที่แท้จริง สินเชื่อจากสถาบันการเงินต่อรายได้ประชาชาติปรับฤดูกาลของประเทศไทย ที่เท่ากันพบว่าจำนวนหนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยในปีที่เกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า มีจำนวนมากกว่าจำนวนหนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยในปีที่ไม่ได้เกิดวิกฤตการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อยู่ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ด ล้านบาทค่ะ อธิบายตัวแปรที่เกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะ ศูนย์คือปีที่ไม่ได้เกิดวิกฤตการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ค่ะ หนึ่งคือปีที่เกิด การวิกฤตการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยค่ะ ตัวแปรที่สามนะคะ คือตัวแปรการใช้จ่ายเพื่อการอุปโภคโดยปัจเจกบุคคลนะคะ ในประเทศไทย การตั้งสมมติฐานการทดสอบนะคะ เอช ศูนย์ คือเบต้าสามเท่ากับศูนย์และ เอช หนึ่ง คือเบต้าสามไม่เท่ากับศูนย์ค่ะ กำหนดนัยสำคัญที่ระดับอัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ ค่า t-stat ที่ได้นะคะ เท่ากับ สองจุดเก้าสี่สองศูนย์หกแปด ค่ะ บริเวณวิกฤตคือบวกลบ สองจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ จากการสรุปนะคะ จากค่า t-stat ที่ได้จะตกอยู่ในช่วง reject เอช ศูนย์ ค่ะ แสดงว่าการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคอุปโภคปัจเจกของบุคคลในประเทศไทย สามารถอธิบายหนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยได้อย่างมีนัยสำคัญที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ในทิศทางเดียวกันค่ะ เมื่อมีการใช้จ่ายเพื่อการอุปโภคโดยปัจเจกบุคคลเพิ่มขึ้น หนึ่ง ล้านบาท จะทำให้หนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าหกเก้าศูนย์แปดแปด ล้านบาทค่ะ ตัวแปรที่สี่นะคะ คือตัวแปรอัตราการว่างงานในประเทศไทยค่ะ ตั้งสมมติฐานการทดสอบนะคะ ให้ เอช ศูนย์ เป็นเบต้าสี่เท่ากับศูนย์และ เอช หนึ่ง เป็นเบต้าสี่ไม่เท่ากับศูนย์ค่ะ กำหนดนัยสำคัญที่ระดับอัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ ค่าสถิติ t-stat นะคะ เท่ากับ สองจุดเก้าหกสามแปดหกสอง ค่ะ บริเวณวิกฤตคือบวกลบ สองจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ ผลการทดสอบนะคะ ค่า t-stat ที่ได้นะคะ ตกอยู่ในช่วง reject เอช ศูนย์ ค่ะ แสดงว่าอัตราดอกการว่างงานในประเทศไทยสามารถอธิบายหนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยได้อย่างมีนัยสำคัญที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ ในทิศทางเดียวกัน โดยอัตราการว่างงานของไทยเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะทำให้หนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยเพิ่มขึ้น สี่ แสนห้าหมื่นหกร้อยแปดสิบสี่จุดสาม ล้านบาทค่ะ ตัวแปรที่ ห้า คือตัวแปรอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์กรณีต่ำสุดของประเทศไทยนะคะ การตั้งสมมติฐานนะคะ ให้ เอช ศูนย์ เป็นเบต้าห้าเท่ากับศูนย์และ เอช หนึ่ง เป็นเบต้าห้าไม่เท่ากับศูนย์ค่ะกำหนดนัยสำคัญที่อัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ ค่าสถิติ t-stat นะคะ เท่ากับลบ สองจุดสี่หนึ่งสามเจ็ดแปดหนึ่ง ค่ะ บริเวณวิกฤตคือบวกลบ สองจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ สรุปผลการทดสอบนะคะ ค่า t-stat นะคะ ตกอยู่ในช่วง reject เอช ศูนย์ ค่ะ แสดงว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์กรณีต่ำสุดของประเทศไทย สามารถอธิบายหนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยได้อย่างมีนัยสำคัญที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ ในทิศทางตรงกันข้าม โดยเมื่ออัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์กรณีต่ำสุดของประเทศไทยเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะทำให้หนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยลดลง หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้า ล้านบาทค่ะ ตัวแปรที่ หก นะคะ คือตัวแปรอัตราดอกเบี้ยนโยบายของประเทศไทยค่ะ การตั้งสมมติฐานให้ เอช ศูนย์ เป็นเบต้าเบต้าหกเท่ากับศูนย์และ เอช หนึ่ง เป็นเบต้าหกไม่เท่ากับศูนย์ค่ะกำหนดนัยสำคัญที่อัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ ค่า t-stat ที่ได้นะคะ เท่ากับ หนึ่งจุดเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งแปด ค่ะ บริเวณวิกฤตคือบวกลบ สองจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ สรุปผลการทดสอบนะคะ ค่า t-stat ที่ได้นะคะ ตกอยู่ในช่วง do not reject เอช ศูนย์ ค่ะ แสดงว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายของประเทศไทยไม่สามารถอธิบายหนี้สินครัวเรือนได้อย่างมีนัยสำคัญที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ ตัวแปรต่อไปนะคะ คือตัวแปรที่ เจ็ด ตัวแปรอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำถัวเฉลี่ยน้ำหนักของประเทศไทยนะคะ เอช ศูนย์ คือเบต้าเจ็ดเท่ากับศูนย์และ เอช หนึ่ง คือเบต้าเจ็ดไม่เท่ากับศูนย์ค่ะกำหนดนัยสำคัญที่อัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ ค่า t-stat ที่ได้นะคะ เท่ากับ สามจุดสามหนึ่งสี่แปดสามสอง ค่ะ บริเวณวิกฤตคือบวกลบ สองจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ ค่า t-stat ที่ได้นะคะ ตกอยู่ในช่วง reject เอช ศูนย์ ค่ะ แสดงว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำถัวเฉลี่ยน้ำหนักของประเทศไทยนะคะสามารถอธิบายหนี้สินครัวเรือนของในประเทศไทยได้อย่างมีนัยสำคัญที่อัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ ในทิศทางเดียวกัน โดยเมื่ออัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของประเทศไทยนะคะ เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะทำให้หนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยเพิ่มขึ้น แปดแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบสามจุดสาม ล้านบาทค่ะ
ตัวแปรการออมภาคครัวเรือนในประเทศไทย จากการตั้งสมมติฐานที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่า t-stat เท่ากับ ห้าจุดสี่ศูนย์เก้า และบริเวณวิกฤตเท่ากับบวกลบ สองจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง สามารถสรุปได้ว่าค่า t-stat อยู่ในช่วง reject เอช ศูนย์ แสดงว่าการออมภาคครัวเรือนในประเทศไทย สามารถอธิบายหนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยได้อย่างมีนัยสำคัญ ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ในทิศทางเดียวกัน เมื่อการออมภาคครัวเรือนเพิ่มขึ้น หนึ่ง ล้านบาท จะทำให้หนี้สินครัวเรือนเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกสี่ห้า ล้านบาท ตัวแปรอัตราการเปลี่ยนแปลงการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศในประเทศไทย จากการตั้งสมมุติฐานที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่า t-stat เท่ากับ สองจุดหนึ่งหนึ่งสอง และบริเวณวิกฤตเท่ากับบวกลบ สองจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง สามารถสรุปได้ว่า ค่า t-stat อยู่ในช่วง reject เอช ศูนย์ แสดงว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศในประเทศไทย สามารถอธิบายหนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยได้อย่างมีนัยสำคัญ ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ในทิศทางเดียวกัน เมื่ออัตราการเปลี่ยนแปลงการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะทำให้หนี้สินครัวเรือนเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ ล้านบาท ตัวแปรรายได้ประชาชาติที่แท้จริงของประเทศไทย จากสมมติฐานที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่า t-stat เท่ากับ สองจุดสองสองห้า และบริเวณวิกฤตเท่ากับบวกลบ สองจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง สามารถสรุปได้ว่าค่า t-stat อยู่ในช่วง reject เอช ศูนย์ แสดงว่ารายได้ประชาชาติที่แท้จริงของประเทศไทย สามารถอธิบายหนี้สินภาคครัวเรือนในประเทศไทยได้อย่างมีนัยสำคัญ ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ในทิศทางเดียวกัน เมื่อรายได้ประชาชาติเพิ่มขึ้น หนึ่ง ล้านบาท จะทำให้หนี้สินครัวเรือนเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์หกสอง ล้านบาท ตัวแปรสินเชื่อจากสถาบันการเงินต่อรายได้ประชาชาติปรับฤดูกาลของประเทศไทย จากสมมติฐานที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่า t-stat เท่ากับ สองจุดแปดสองเก้า และบริเวณวิกฤตเท่ากับบวกลบ สองจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง สามารถสรุปได้ว่าค่า t-stat อยู่ในช่วง reject เอช ศูนย์ แสดงว่าสินเชื่อจากสถาบันการเงินต่อรายได้ประชาชาติปรับฤดูกาลของประเทศไทย สามารถอธิบายหนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยได้อย่างมีนัยสำคัญ ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ในทิศทางเดียวกัน เมื่อสินเชื่อจากสถาบันการเงินต่อรายได้ประชาชาติเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะทำให้หนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาท การทดสอบ Overall Significance โดยพิจารณาค่าสถิติ F จากการตั้งสมมติฐานที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่า F stat เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ดเจ็ดสอง และบริเวณวิกฤตเท่ากับ สองจุดสามเจ็ด สามารถสรุปได้ว่า ค่า F stat อยู่ในช่วง reject เอช ศูนย์ แสดงว่าตัวแปรอิสระสามารถอธิบายหนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยได้พร้อมกันอย่างมีนัยสำคัญ ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า
ค่ะต่อมานะคะเป็นขั้นตอน สรุปผลการศึกษานั่นเองค่ะ โดยจากการศึกษานะคะ จากตัวแปรทั้ง สิบสอง ตัวที่เราทำการพิสูจน์และวิเคราะห์กันมานะคะ มีเพียง สิบ ตัวแปรเท่านั้นที่ส่งผลกระทบต่อหนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยค่ะ โดยสามารถอธิบายหนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยได้อย่างมีนัยสำคัญที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ทั้งหมดค่ะ หนึ่ง ค่ะ การลงทุนรวมจากต่างประเทศนะคะ มีผลต่อหนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยในทิศทางตรงกันข้ามค่ะ สอง ค่ะ ปีที่เกิดวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะ จะเห็นได้ว่าปีที่เกิดภาวะโควิด สิบเก้า นะคะ จะส่งผลต่อหนี้สินครัวเรือนมากกว่าปีที่ไม่ได้เกิดโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ สาม ค่ะ การใช้จ่ายเพื่อการอุปโภคโดยปัจเจกบุคคลของประเทศไทย มีผลกระทบต่อหนี้สินครัวเรือนในทิศทางเดียวกันนั่นเองค่ะ ข้อสี่ค่ะ อัตราการว่างงานในประเทศไทยค่ะ มีผลต่อหนี้สินครัวเรือนในทิศทางเดียวกันค่ะ ห้าค่ะ อัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์กรณีต่ำสุดของประเทศไทยค่ะ มีผลต่อหนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยในทิศทางตรงกันข้าม ส่วนอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของประเทศไทยอะค่ะ มีความสัมพันธ์กับหนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยในทิศทางเดียวกันค่ะ ต่อมาค่ะ เจ็ดค่ะ การออมภาคครัวเรือนในประเทศไทยค่ะ มีผลกระทบต่อหนี้สินภาคครัวเรือนในประเทศไทยในทิศทางเดียวกันค่ะ แปดค่ะ การเปลี่ยนแปลงการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศในประเทศไทย มีผลต่อภาวะหนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยในทิศทางเดียวกัน เช่นเดียวกันค่ะ เก้าค่ะ รายได้ประชาชาติที่แท้จริงของประเทศไทยค่ะ ก็มีผลในทิศทางเดียวกันกับหนี้สิน
สิบ สินเชื่อจากสถาบันการเงินต่อรายได้ประชาชาติปรับฤดูกาลของประเทศไทย สินเชื่อจากสถาบันการเงินต่อรายได้ประชาชาติปรับฤดูกาลของประเทศไทย สามารถอธิบายหนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยได้อย่างมีระดับนัยสำคัญ ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ในทิศทางเดียวกัน โดยเมื่อสินเชื่อจากสถาบันการเงินต่อรายได้ประชาชาติปรับฤดูกาลของประเทศไทยเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะทำให้หนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาท ครับ ก็กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ